พลิกมุมคิดชีวิตเบ่งบานกับครูเด่นเชื่อมคนครับ บางครั้งเรารู้สึกว่าชีวิตมันช่างท้อแท้เสียเหลือเกิน อยากจะไปข้างหน้านะ แต่นำพาไปสู่ข้างหน้าไม่ได้ เพราะบางครั้งเรายังไม่ได้ไปหรอกแค่คิดจะไปก็รู้สึกท้อแล้ว เฮ้ยมันจะได้ไหมเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าทำให้เราตัวของเราเองนะครับ พอเกิดความท้อแท้ มันจะกลายเป็นถดถอย ท้อแท้เมื่อไหร่ถดถอยนั้นครับ ถดถอยทั้งเรื่องของความคิด ถดถอยเรื่องของความรู้สึก ถดถอยไปสู่เรื่องของการกระทำอีกครับ จากจุดที่เรายืนอยู่อาจจะไม่เดินหน้า เพราะอะไรครับ เพราะมันมีสภาวะแห่งความเป็นไปไม่ได้รออยู่ มันมีหลายสภาวะหรือภาพในหัวที่มันปรากฏขึ้นมา เฮ้ยมันซวยจังเลย เฮ้ยเรื่องนี้มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เรากังวลไปซะทุกเรื่องเลยนะครับ ท้ายสุดกลับมาอยู่ที่อารมณ์แบบท้อแท้ครับ ท้อแท้เมื่อไหร่ถดถอยเมื่อนั้นครับ และเราจะก้าวไปสู่ข้างหน้าได้ยังไง เราจะเปลี่ยนมุมคิด เราจะพลิกมุมคิดได้ยังไง ให้เราแปลเปลี่ยนจากท้อแท้กลายเป็นความท้าทาย เออนะ ดังนั้นการที่เรานะครับจะไปข้างหน้าได้นะครับ ถ้าเรามองว่ามันคืออุปสรรคที่รออยู่ มันคือสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเจอไม่เคยพบมาก่อน หรือเราอาจจะมีเหตุการณ์อันเลวร้ายในอดีตมาตัดสินปัจจุบันกับอนาคต ก็ไม่สามารถทำให้เราก้าวจากจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ไปข้างหน้าได้ ทำยังไงครับ เปลี่ยนจากท้อแท้เป็นอะไรครับ ท้าทายเลย ถ้ามองว่ามันคือปัญหาที่เกิดขึ้น ลองเปลี่ยนมุมมองตัวเองใหม่รู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย มันจะมีอะไรท้าทายใหม่เกิดขึ้นบ้างวะ เออ ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องท้าทายใหม่ เพราะเราไม่เคยทำมันมาก่อน เออ หรือทำไปแล้วเนี่ย มันมีอุปสรรคก็บอกว่าอุปสรรคเนี่ย อุปะแปลว่าเข้าใกล้ สักกะแปลว่าเรื่อง แปลว่าสวรรค์ใช่ไหม ก็คือการเข้าใกล้สู่ความสำเร็จและเจออุปสรรคเมื่อไหร่ให้เราขอบคุณทันทีเลย เออ เก็บเอามา ถ้าอุปสรรคแปลเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ เก็บเลขศูนย์ไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าเราสำเร็จจะกลายเป็นเลขหนึ่ง เอาเลขหนึ่งมาไว้หน้าเลขศูนย์ ศูนย์ทุกอย่างที่เก็บเอาไว้มันจะมีค่ามหาศาล ดังนั้นครับ เปลี่ยนจากท้อแท้เป็นท้าทายท้าทายเมื่อไหร่มันจะมีความกระตือรือร้น มันจะมีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะคิดที่จะลองที่จะทำที่จะทอทอทอทำทันทีทำอย่างมีความสุขทำทุกที่ที่มีโอกาสทำทั้งทั้งที่ไม่พร้อมนั่นแหละครับ นี่เรียกว่าเปลี่ยนจากท้อแท้เป็นท้าทายครับผม เออทำได้เท่านี้อุปสรรคเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จะเป็นอุปสรรคด้านความคิดอุปสรรคเรื่องของงาน บอกเลยว่าก็ไม่เป็นไร แล้วไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี้ยมันหมายความว่ายังไง จะมีวิธีการอะไรบ้างที่ดีขึ้นได้บ้าง จะมีวิธีการไหนได้บ้างที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้าง เป็นไปได้บ้าง ตั้งคำถามแบบนี้กับหัวใจ แล้วเราจะเห็นว่าทุกอย่างมันมีทางไป มันมีทางรอด มันมีทางออก ออกไม่ได้ก็ออกทางเข้านั่นแหละครับ นิ่งก่อนนะ อยู่ในสภาวะแห่งความไร้ความคิดซะก่อน เมื่อรู้สึกโล่งโปร่งอ่อนโยนแล้วก็หนักแน่นเมื่อไหร่ ตัดสินใจทำทียิ่งใส่ใจเท่าไหร่พลังมันยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพียงแค่เปลี่ยนจากสภาวะของความท้อแท้เป็นท้าทาย ถ้าเปลี่ยนได้เราจะเจอสิ่งใหม่ที่ปรากฏขึ้น มันจะเป็นธรรมชาติจากภายในจะปรากฏเบ่งบานปิ้งแวบขึ้นมา มันอาจจะเบาๆนะไอ้สภาวะการแบบ ความยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายใน มันอาจจะเร็วมากเร็วเร็วเปรียบเสมือนกับอะไรครับ เร็วมากเหมือนกับงูเอ้ยช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น มันจะเร็วมากเลยนะ ไอ้สภาวะแห่งความแก้วกล้า แห่งความมุ่งมั่น แห่งความเป็นไปได้นะครับ แต่เราต้องกลับมาเลยครับ เปลี่ยนภาษากับตัวของเราเองก่อน เปลี่ยนจากความรู้สึกท้อแท้เป็นท้าทาย เปลี่ยนได้เรานั่นแหละครับ จะได้ผลลัพธ์ด้วยตัวของเราเอง พลิกมุมคิดชีวิตเบ่งบานกับครูเด่นเชื่อมคนครับ